ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงทั้งฐานเทพและฐานดอย เรานั่งสมาธิแล้ว สวดมนต์แล้วเป็นพลังจิต ที่สงบอยู่บนดอยนี้อยากจะให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกท่านได้เปล่งวาจาสามครั้ง ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง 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 สาธุ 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 อนุโมทามิ ขอเจริญพรอีกครั้งหนึ่งทั้งฐานเทพและฐานดอย วันนี้เราได้ มาสอบปฏิบัติภาคสนาม เป็นวันที่หนึ่งผ่านไป อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจเรื่อง ธรรมชาติ คำว่าธรรมชาติ ชาติแปลว่าการเกิด ธรรมะแปลว่าสิ่งต่างๆ เมื่อเรารู้ว่าชาติคือการเกิด ธรรมะคือสิ่งต่างๆ สรุปแล้วคือการเกิดขึ้นมาของสิ่งต่างๆ อย่างเช่น หินเนี่ยที่เราที่ทุกท่านนั่งอยู่เนี่ย มันเกิดขึ้นมามันก็จะไม่เสมอกัน มันมีก้อนเล็กก้อนใหญ่ แล้วก็รากบางทีก็เรียบก้อนเล็กๆก็มี นี่คือการเกิดของสิ่งต่างๆเกิดขึ้น เราจะเห็นได้ว่า ภูเขานี่คือ ภูเขาอินทนนท์ทางเหนือเขาเรียกว่าดอยอินทนนท์ เมื่อมี หินขึ้นมาก็มีต้นไม้ ต้นไม้ก็มีต้นเล็กต้นใหญ่ ต้นมีใบต้นไม่มีใบ ต้นตรงต้นโค้งต้นงอ อันนี้คือการเกิดขึ้นของธรรมชาติ เมื่อเกิดขึ้นธรรมชาติเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปดัดแปลงเขาได้ เรียกว่ามันเกิดขึ้นมา ถ้าเราจะมาดัดแปลงหินด้านนี้หรือบริเวณนี้ให้มันเรียบ เขาเรียกว่าหน้ากลองเนี่ย คุณจะตายก่อน และโอกาสที่จะมาสวดมนต์ก็ไม่ได้แล้วมัวแต่มาทำหินก้อนนี้ให้มาเรียบ นี่เป็นการเกิดขึ้นมาของ